ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักเอ่อซีรีส์ที่ผมทำดีนะครับผม
แกปล่อยมันไปทำไมวะ แกรู้เปล่าว่ามันเป็นตัวอันตรายนะเว้ย ถ้าแกปล่อยมันไปแล้วมันทำไปทำลายจักรวาลอื่นเนี่ย แกจะทำยังไง แกก็หัดคิดซะบ้างเซ่เงียบแล้วก็ฟังข่าวดีกับฉันซะดีๆ
มันอินมาจากกันแฮมแล้วก็ Crunchy Human ซึ่งผมก็จะมาบอกในณตอนนี้เลยว่า To Sleeping ผมทำต่อแน่นอน แต่ไม่รู้ว่ามันจะเสร็จตอนไหน ว่าด้วยความที่ผมอ่ะไม่ได้ขยันเหมือนในอดีตแล้ว อ่ะแล้วก็ต้องขอบใจท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามผมมาจนถึงตอนนี้ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าตัวเองจะมาถึงได้แบบขนาดเนี้ย แต่ก็ต้องแบบ ก็ต้องขอบใจทุกคนจริงๆอ่ะ ทั้งมีคนให้กำลังใจ มีคนตำหนิเรื่องที่ผมทำพลาดบ้าง หรือเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่ผมทำพลาดอะไรแบบนี้ พวกเขาก็แบบให้กำลังใจเลยแบบนี้ แต่ช่วงนี้ก็นั่นแหละ แค่มาบอกเฉยๆว่าผมอ่ะจะทำ To Sleeping ต่อแน่นอน ซึ่งตอนนี้ติดปัญหาอยู่สามอย่าง หนึ่ง หนึ่งผมพากย์คนเดียวใช่ไหม นักพากย์มีแค่ผมคนเดียวแล้วก็บางคน สอง ผมไม่มีนักพากย์หญิง ย้ำนะ ไม่มีนักพากย์หญิง สามเลย อันนี้เป็นข้อแบบข้อหลักๆเลยว่าทำไมถึงทำอ่ายังยังทำไม่เสร็จ คือสาม ผมอะขี้เกียจ animate คือต้องเข้าใจเว้ยว่าการทำ animate อะคุณจะเห็นเลยเว้ยว่าตอนที่หนึ่งจนถึงตอนที่อ่าไม่รู้อะตอนที่เท่าไหร่แต่ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนนั้นอะผมใช้แค่ภาพนิ่งในการเล่าเรื่องเว้ย เข้าใจใช่ไหมนั่นแหละเว้ยมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ในการทำของผมว่าผมอยากจะไปรีเมคก็คือรีเมคตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองเอามาใส่รวมกัน ให้กลายเป็นแค่ตอนที่หนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันควรจะยาวกว่านั้น ใช่ แล้วก็เจ้าของตัวละครแบบหลายๆตัวละครเนี่ย คือเขาไม่โผล่ให้ผมเห็นเลยนะ ก็คืออย่างตัวละครจีโน่ในเรื่องของผม คุณก็น่าจะรู้นะเออฉายาจีโน่ตกตึกห้าสิบชั้นไม่เสียชีวิตอ่ะ นั่นแหละ เขาเจ้าของตัวละครช่องนี้ครับผม โอเค ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากจะบ่นเฉยๆว่าทำคนเดียวมันเหนื่อย อยากมีคนทำช่วยเฉยๆอ่า ผมจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ช่วงนี้ผมจะลงคลิปช้ามากๆเลยนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ หรือว่าแบบคลิปนี้อาจจะลงทีแบบก็ประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนู่นนะแต่คลิปเนี้ยทำประมาณวันที่หนึ่งถึงสองแล้วนะ บอกไว้ก่อน
อ่า จีโน่ ฉันจะไปซื้อของนะ